สวัสดีครับนี้ nontok อยู่ที่ ไอ ดี ไก่ครับ ไอ ดี เวล เก้าสิบเอ็ด แล้วเซิร์ฟ หกสามแปด นะครับ วันนี้ จะมา รีสายฟ้าให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือผมรีไปได้แค่ตัวเดียวนะ เนี่ยนะ รีไปได้แค่ตัวเดียวแค่นี้เลย ส่วนตัวอื่นก็คือรีให้มันเยอะๆไว้งี้ นี่นะ ก็คืออันนี้เป็นเทคนิคการรีของผมนะ ก็คือว่า ไม่จำเป็นต้องรีให้ติดนะครับแค่รีให้มันติดเยอะๆไว้เงี้ยพอ เพราะยังไงเราก็หาใบแม็กใส่ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม เราก็จะใส่ใบแม็กทีละตัว ถ้ามันติดแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีไปเห็นไหม ก็คือผมจะรีให้มันเยอะๆ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวที่ไม่ได้รีก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเป็นตัวที่ไม่ได้รีนะ เนี่ยเห็นนะ ก็พยายามรีให้มันได้เยอะๆไว้ เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าตัวที่เราใช้นะ เห็นไหม เพราะยังไงใบแม็กเราก็หาไม่ได้แล้วใช่ไหม เราไม่จำเป็นต้องรีบ อันนี้ก็คือผมดองไว้มีหินรีอยู่ สี่พัน กว่าแล้ว ทีแรกว่าจะเอาให้ถึง ห้าพัน แหละ แต่ทีนี้มันคันไม้คันมือ มันอยากจะรีแล้ว ก็เลยว่าเอออัดคลิปให้ดูแล้วหน่อย ก็เทคนิคการรีของผมนะ ก็คือดองแล้วค่อยมารี เราก็จะไม่ล็อกตรงนี้เลยนะ เราก็กดล้างมาเลย กดทีเดียวไปเลยปั๊บ แล้วก็นั่งมอง <laughs> เห็นไหม ติดเส้นแรก อันนี้คือจะมารีให้ดูว่ามันใช้จริงๆอะเท่าไหร่นะ ประมาณเท่าไหร่ ไปหาเส้นที่สอง ก็ตัวหนึ่งมันจะประมาณสัก สี่พัน กว่า ห้าพัน เนี่ยนะ ประมาณนี้นะ อันนี้จากที่ผมรีๆมานะ แต่ก็จะมีบางตัว บางตัวหมดเป็นหมื่นเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน มันถึงได้หมดไปเยอะ อาจจะเป็นที่ดวงนะครับ ว่าดวงดีดวงไม่ดีอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ผมรีก็จะอยู่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน นี่นะตัวหนึ่ง ก็จะครบทุกเส้น แต่มันก็แล้วแต่อีกแหละ <laughs> เห็นว่าอันนี้เริ่มออกยากแล้ว ปกติเวลาเรารีอ่ะ มันจะมีสามเส้น ที่ติดง่ายนะ ใน สองพัน แรก อันนี้จากที่ผมรีมาทุกตัวนะ จะมีสามเส้น ที่มันติดใน สองพัน แรกนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะติดไหม สองพัน แรก อันนี้เราติดมาแล้วเส้นหนึ่งนะ อันนี้ผมผมกดออโต้นะ เห็นนะ ถ้าอันนี้จะไปกดที ทีละครั้ง ต้องมานั่งที่ยิกเอา อย่างเงี้ยมันก็สะดวกดีเนาะ แล้วเราก็มานั่งมอง <laughs> ก็สะดวกครับ สบายดี อันนี้เราหมดไปสองร้อยกว่าแล้วนะ ก็สำหรับการรีนะ ของผมนะ อันนี้เป็นเทคนิคของผมก็คือว่าติดเส้นไหน ผมจะล็อกเส้นนั้นไว้เลย ขอให้เป็นเส้นที่ใช้งานนะครับ ให้ตรงสาย อย่างของใต้ดินตัวเนี้ยนี่นะ มันใช้ เอ ที เค ใช่ป่ะ ถ้าติด เอ ที เค ผมก็จะล็อกไว้แบบที่เห็นเนี่ยครับ ผมจะไม่มารีหาเส้น speed แล้วค่อยมาล็อกนะ นี่เห็นไหมมาสองเส้นแล้ว ติด speed ด้วย โชคดีไปเห็นไหม <laughs> แล้วก็ไปต่อ อันนี้เราหมดไปเท่าไหร่แล้ว อ่ะได้เส้น เอ พี ซี เห็นป่ะ สามเส้นแรกมันจะมาเร็ว มันจะอยู่ใน สองพัน แรก เส้นต่อไปมันจะเริ่มหายาก อันนี้ก็คือครบสามเส้นตามเป้าหมายแล้วแล้วนะ สองพัน แรก ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ คือติดเส้นไหนผมล็อกเส้นนั้นขอให้เป็นเส้นที่ใช้ เส้นต่อไปถ้ามันจะติดนะ ก็คือจะเป็น เอส พี ซี เอ ที เค นี่แหละ มันจะมาอยู่ สามสี่ รอบแหละ <laughs> อันนี้จากปกติที่รีนะ แต่ก็ไม่แน่ ไม่แน่ ต้องรอลุ้น แต่ผมว่ามันมาแน่เลย เพราะเป็นเกือบทุกตัวครับที่ผมรีมานะ นี่เราหมดไปเท่าไหร่แล้ว อ่า ของเรามี สี่พันห้าร้อย หมดไปแปดร้อยแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าเราคอยดูตรงนี้ไว้นะ ถ้าเหลือสักพันหนึ่งอ่ะ ให้มันกดทีละครั้งเอานะ แล้วก็เลือกให้มันเยอะๆเข้าไว้แบบเดิมครับ ไม่จำเป็นจะต้องติดนะ แล้วเราก็ดองใหม่ แบบนี้นะที่ผมรีคือแบบนี้เลย ผมคิดว่ามันน่าจะพอแหละ สี่พันห้าร้อย นี้นะ พอติดสามเส้นแล้วมันก็จะนาน กว่าจะขึ้น กว่าจะติด นี่เราหมดไปพันหนึ่งแล้วสิ พันสองแล้ว อ่า หมดไปพันสามแล้ว อ่า มาอีกเส้นหนึ่งแล้ว ฮะ อ่า เอ พี ซี ยังไม่ติด ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมาแน่ๆแหละ <laughs> กดผิด นี่เราต้องการเส้นเดียวนะ ต้องการ เอช พี อีกเส้นเดียว นี่ติดไปแล้วเท่าไหร่นะ สี่เส้น ก็คือจะรีให้ติดประมาณสักห้าเส้น แต่ละตัวนะยกเว้นตัวสองสาย ที่จะให้ติดหกเส้นทุกเส้นเลยนะ ตัวสองสายก็จะเป็นอย่างพวกยูโนวา พวกลิงไฟอะไรพวกนี้นะ อ่ะ เห็นไหม มาจนได้ เห็นไหม ถ้าอันนี้ อันนี้เราไม่ได้ใช้ใช่ป่ะ เอ พี ซี เอ ที เค เราไม่ได้ใช้แล้วก็กดตกลงไป แล้วเราก็รีใหม่ อ่ะ มันจะมาอย่างนี้แล้วก็จะติดมาอีก สองสามรอบอะ เราหมดไปสองพันห้าแล้วนะ เอ้ย หมดไปสองพัน สองพันหนึ่ง นี่เราเหลืออยู่สองพัน สองพันสอง สองพันหนึ่งเนี่ย ก็เหลือสักพันหนึ่งเราต้องกดออกนะ เพื่อที่ว่าเราจะมากดทีละครั้งเอา เหลือเก้าร้อย จะมาไม่มาจะมา อ่ะ มาพอดี เห็นไหม ครบแล้ว ใช้ไปเท่าไหร่นะ จาก สี่พันห้าร้อย เราเหลืออยู่ประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย ใช้ประมาณ สองพันหกร้อย นะครับ ประมาณนี้ตอนนี้นะ ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าหินเราเหลือใช่ป่ะ แล้วเราจะไปรีตัวต่อไปอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างนี้ใช่ป่ะ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีนะ ดองเอาใหม่ แล้วค่อยไป ทำแบบเดิมเห็นนะ อันนี้ผมใช้อยู่สอง สองพันได้แล้วนะ สองพัน สองพันเจ็ด สองพันหก อ่ะ ใช้อยู่ประมาณนี้เห็นนะ ใบแม็กเราก็จะยังไม่ค่อยมีใส่นะ มันก็จะขาดแคลนที่ติดหน่อยๆ อันนี้ถ้าเราไม่มีเศษแล้วก็ใส่เข้าไป นะ ก็สำหรับการรีสายฟ้าก็จะมีเท่านี้นะครับ ส่วนตัวผมทำแบบนี้เลย ทุกตัวทุก ไอ ดี ทำแบบนี้ตลอดนะครับ ครับคงขอจบไว้ที่นี้ครับสำหรับการรีสายฟ้า สวัสดีครับผม